ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะ Lucky Neko นะจ๊ะพี่จ๋าหรือแมวเป้าของเจนิดเนาะวันนี้ก็แบบคลิปนี้ทุน350 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นการเติมครั้งที่6สำหรับ วันนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะก็เช่นเคยจากคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะเด็กๆดูเพื่อความบันเทิงเนาะแล้วก็ใครที่เผลอเข้ามาแล้วยังไม่กด Subscribe ช่องก็ฝากกด Sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยเนาะเดี๋ยว350ขอเล่นเบ็ด5เนาะไป auto ยาวๆได้ไหม80โยกป่ะจ๊ะพี่จ๋านะใครที่แบบอยากรับชมเพอร์ซิอุสนะจ๊ะพี่จ๋านะไม่อยากจะพูดเยอะว่าแตกหนักหรือจ่ายเท่าไหร่นะจ๊ะพี่จ๋าไปรับชมคลิปที่แล้วได้เด้อพี่น้องนะเทพเจ้าแห่งเพอร์ซิอุสจ้ะพี่จ๋านะ มาค่ะ ไปค่ะไปค่ะ เออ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  ยังไงก่อนอือหือ โอ้ยเข้าฟรีเกม12โยกกับเบ็ด5สวย สวยมาเลยสวย ไปลุ้นไป ลุ้นไปยาวๆจ้ะพี่จ๋าวันนี้นะค่ำคืนนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคลิปนี้เจก็เล่นในเวลา สองทุ่ม 13 นาทีนะจ๊ะพี่จ๋านะโอ้โหช่วงแบบสิ้นเดือนอย่างเงี้ยเนาะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ สิ้นเดือนจะสิ้นหวังนะจ๊ะพี่จ๋านะ ไปเดี๋ยวลุ้นกันต่อจ้ะพี่จ๋าไป อือหือ มา ไปต่อ ไปจ้ะไปจ้ะมา112เออสวย สวยนะว่าไป มา จากนี้มาคูณ16เอาอีก เออ ไป เท่าไหร่เท่าไหร่180เมกะมา โอ้โหยากที่ลัคกี้จะเข้าฟรีเกมบ่อยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแต่ช่วงนี้ก็ลัคกี้เข้าฟรีเกมบ่อยอยู่นะ ไป ปาไป12 บาท เลิศ ไป โอ้โห เมกะ180เมกะ180แล้วพี่น้อง สักทีไหมหรือยังไง เออไป อือหือ ตอนนี้มา ไปจ้ะพี่จ้ารางวัลก้อนโตก้อนให้ super mega มาพี่น้อง super mega มา Oh my god Oh my god ยังไงก็เจ้าช่วยกล้วยทอดไหมเรา รางวัลรวมมา1,000โอ้โห ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะไป นะ ไปกันต่อที่bet 5เจ๊พยายามเอาคลิปที่ดีที่สุดลงให้ผู้ชมได้รับชมนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเพราะว่าก็ทำหลายคลิปอยู่กว่ามันจะดีนะ ไม่ใช่ว่าทำแล้วมันดีเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเจ๊ก็แบบคัดสรรแล้วว่าต้องดี อ่ะ ดอกนี้ยังไง มา ปาบเขาให้ ยังตึงเกมยังตึง เออเข้าอีกแล้วแล้วเข้า5ตัว12โยกพี่น้อง ก็ลุ้นกันต่อสิจ้าก็ลุ้นกันต่อสิจ้า อืม ไป ปาบเขาให้นี่แน่ เออตรงนี้มา สวย โอเคจะพี่จ๋ารางวัลก้อนโตก้อนใจมา เออ180กว่า สวย สวยจ้าพี่น้อง เออรางวัลก้อนโตก้อนใจมา160 บาทโอเคเลิศ โอเคเลิศนะ เรายังสู้ต่อไป มาสิ เงียบกริบ เออ โอเคจ้ะพี่จ๋ารางวัลก้อนโตก้อนใจมา203มารอบสุดท้ายท้ายสุด ไป โอเคมาดอกนี้120ไปพี่น้องไป ไป มาต้องมาดูรางวัลรวมแล้วแหละ ต้องมาลุ้นกับรางวัลรวมแล้วแหละ เอ้ย773 บาทพี่น้อง เป็นไงพระเจ้าช่วยกล้วยทอดไปสิ ไปลุ้นกันต่อ ออโต้ยังไม่จบ bet 5นำโชคนะเนี่ยเข้าฟรีเกม แต่พอมาลุ้นกับไหลนอกเหอะบ่ได้ หมดไวสุดอะไรสุดอ้าวยังไงยังไง ยังไงก่อน สวย ตาบเข้าให้นี่แน่ โอเคเดี๋ยวเจ๊เดินไปที่เบ็ด7นะจ๊ะพี่จ๋า ยาวๆกันไป มาแนะนำเกมมาได้นะจ๊ะพี่จ๋านะแล้วก็เดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์ช่องใหม่ของเจ๊นะจ๊ะพี่จ๋านะเจนิด V2 เด้อพี่น้องนะผู้ติดตามน้อยเวอร์นะฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เออ มาดอกนี้ยังไง สักทีสักทีสักทีบอกว่าสักที มาโอ้โฮมาให้ลุ้นอีกแล้วมาให้ลุ้นอีกแล้ว แกว่าจะลงไหมไม่ลง รอบนี้แหละรอบนี้ต้องลงแหละ รอบนี้ยังไงเออลงไปเลยสิจ๊ะพี่จ๋าbet 7มาโอ้ลงทีอย่างงี้นะแต่พอไปลุ้นกับ ฟรีนอกไหลนอกไม่ได้นะพี่จ๋านะไม่จ่ายให้เลยนะแต่ขอให้เข้ากับฟรีเกมแล้วจ่ายหนักก็โอเคแล้วจ้ะพี่จ๋าไปลุ้นกันต่อเนาะ มา ป้าบเขาให้ มาจ้ะ สวย ไปเลย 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 มา สักที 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 ครึ่งทางแล้วพี่น้อง เออ บึ้มบึ้ม เบิ่มบึ้ม มาบึ้มบึ้มเอียงก่อน ไปต่อ มันต้องอย่างนี้สิจ้า มันต้องอย่างนี้ที ดอกนี้แหละ ดอกนี้มันทำไม เอาอีก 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 สวย รางวัลก้อนโตก้อนใจมา โอ้โห super mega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  มา โอเคจ้ะพี่น้อง รางวัลก้อนโตก้อนใจมา โอ้ super mega โอ้โห super mega พี่น้อง โอ้ใส่ได้ลุ้นกับอันนี้แหละ ยาวๆไปเลยจ้ะพี่จ๋านะ พอคาไหลนอกปุ๊บบ่ได้บ่แจกขาดทุน งงเป็นไก่ตาแตก มา เออ สวย สวยเวอร์ สวยจริงอะไรจริง มา ว่าไง56 จะลงไหมอุ๊ย อุ๊ย บ่อยากเชื่อสายตา โอ้โฮพี่น้อง ก็ไปยาวๆเลยสิจ๊ะ ไปต่อลุ้นกันต่อจ้ะ ยังไงอย่างนี้ ยังอีกครึ่งทางแล้ว หรือจะยอมแพ้กับฟรีเกม มา 3 1เขาปั้นมาเต็มปากเต็มคำ302เอาได้อยู่เด้ออุ๊ยต่อด้วยเอา เอาเป็นไรถามจริง ถามจริง ถามจริงถามจริง โอ้โฮ super mega มา186บาทเอ๊ย1,086บาทอื้อฮือลืมเลข0เฉยเปล่ารอบสุดท้ายท้ายสุดจ้ะพี่จ๋ามาเคมา28เอามารวมไหม7เอามา35บาทจ้ะพี่จ๋า มารางวัลรวมเท่าไรรวมมาสิสวย สวยบอกเลยว่าสวย1,124บาท20สตางค์จ้ะพี่จ๋ากับ10โยกของ เรานะจ๊ะพี่จ๋ากับ7เนาะไป รีบไต่เลย ข้ามขั้นไปไกลๆเลย เผื่อจะเข้าฟรีเกมแล้วจัดหนักอีกนะไป40ยาวๆกันไป ถ้าไม่ได้นี่มีผิดหวังนะ เออ สักที เงียบอยู่ โอ้โฮ เห็นไหมพอแบบอันเนี้ยมันก็อื้อฮือมันแพ้เข้าฟรีเกมไง แต่พอมันลุ้นกำไรนอกแล้วมันไม่ได้ไง อ้าว เข้าอีกเฉย งง งงที่สุดงงที่สุดไป โอ๊ยลงถี่ขนาดนี้ ขอให้ได้เหรอวะต้องได้เหรอวะมา มา อืม เออ ยังไงต่อ Oh my god โอ้โฮ พี่น้อง โอ้โฮ ไป มา เออ ยังไง บวกเพิ่มมาอีก เดี๋ยว เดี๋ยว ช็อตฟีล เฮ้ย มันตะรวนหรือมันอะไร หรือมันแกล้งวะ เฮ้ย หรือมันแกล้งวะ เอ้ย งงเป็นไก่ตาแตก มีปัญหาแล้ว เขาเป็นอย่างเงี้ย Oh my god Lucky ไม่เคยแจกอย่างนี้มาก่อน ยังไง โอ้โฮ เงียบ ช็อตนี้เงียบ เฮ้ย มาสิ มาจ้ะพี่จ๋า โอ้โฮ ไปพี่น้อง โอ้โฮ โอ๊ย เกินไปไหม เกินปุยมุ้ย โอ้ Lucky Neko ไม่เคยแจกขนาดนี้มาก่อนนะ ครั้งแรกแล้วมั้งนี่ที่ฟรีเกมแล้วมันจ่ายหนักขนาดนี้อะ เกินไปแล้วพี่น้อง โอ้โฮ ไปต่อหรือพอส่ำนี้ เป็นอย่างงี้แล้วแบบ จัดมาเบ็ดหนักๆ จัดมา จัดมาเบ็ดหนักๆ 400 ไปเลย ไปสิ 10 โยก่อน เผื่อลายเกมไม่สวย เอ้ย ไปต่อสิจ๊ะ เอา350ก็พอ306ดีกว่าเนาะไม่มี305เฮ้ย มา อืม Oh my god Oh my god เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน พระเจ้าช่วยกล้วยทอดฟรีแค่พี่ใจ ลงอีกแล้วพี่น้อง มาโอ้ย ไหลนอกไม่ได้เลยได้แต่กับฟรีเกมฟรีใจเอางงคลิปนี้งง งงแล้วกุมขมับแล้วล่าสุดนะ จะดีใจหรือจะเสียใจไม่รู้แต่ได้เงินก็คือดีใจก่อนแต่ถ้าได้นี่รีบถอนออกเลยนะจ๊ะพี่จ๋ากลัวแบบระบบมันบั๊กหรือมันเป็นอะไรสักอย่างนะจ๊ะพี่จ๋าแต่ไม่น่าใช่หรอกเพราะว่าเจ๊เคยมีอะไรแบบนี้มาแล้วโอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มาสิไม่จริงไหม ไปจ้ะ โอ้พี่น้องเกินไปมุ้ยเกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ย เอ้ยต้องอย่างนี้สิพี่น้อง มา เมกา โอ้ไปแล้วโอ้บวกเพิ่มอีกเอาไปสิ ไปให้สุดไปให้สุด มาดอกนี้มา โอเคมา พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ my god ดอกนี้มา เฮ้ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรซูเปอร์เมกามาเดี๋ยว เจ๊งง เกินไปไหม ไปวัดไว้ใจมาจ้ะพี่จ๋าโอ้โหแล้วจ่ายหนักด้วยประเด็น เฮ้ยแปลกแล้วยุทธนี่เสียแล้วมั้งหรืออะไรสักพักโดนล็อกยุทธโอ้ my god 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 พี่น้อง บ่อยากเชื่อสายตา เฮ้ยเกินไปไหมเดี๋ยว เปิดคลิปมาอย่างเจือนอย่างเป็นไปไม่ได้แล้วอยู่ดีฟรีเกมเข้าแตกในอีกจ่ายแบบหลักหมื่นอีกโอ้ไม่ใช่แล้ว มาอุ๊ย ป้าบเขาให้รีบหยุดเลยถ้าเป็นแบบนี้หมดรอบนี้เจ๊หยุดแล้วนะ เพราะว่ามันเหมือนมีอะไรผิดพลาดหรืออะไรวะเจ๊ต้องรีบหยุดแล้วไปถอนนะจ๊ะพี่จ๋าโอ๊ย สะอึ้งอึ้งจะเป็นคนรวยแล้วเหรออุ๊ย my god โอ้ my god โอ้โฮอย่างงี้รางวัลต้องเจอแล้วไหมกิจกรรมต้องเจอแล้วไหมเดี๋ยวงงเป็นไก่ตาแตกพี่น้อง เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะหยิกตัวเองก่อน เฮ้ยก็ไม่ได้ฝันไปนี่ว่า โอ้โฮพอเลยพอเลยหนูอุ๊ย อุ๊ย ไม่อยากเชื่อสายตาจ้ะพี่จ๋าเป็นไปได้ยังไงก่อน เฮ้ยเจ๊รีบถอนบอกเลยว่าเจ๊รีบถอนนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะว่า กลัวว่า ฉันจะโดนปิดไปก่อน <laughs> โอเคจ้ะพี่จ๋าไม่รู้มันจะถอนได้ไหมเดี๋ยวเจ๊ต้องขอตัวถอนนะได้ยังไงเดี๋ยวเจ๊มาแจ้งข่าวอีกทีนะจ๊ะพี่จ๋าแต่ว่าอุ๊ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด Lucky เขามาช่วงสิ้นเดือนนะจ๊ะพี่จ๋าเนื่องจากแบบทั้งเดือนมาเอื่อยขาดทุนไปกับเขาเยอะนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะอยู่ดีก็เจ๊นิดกลายเป็นคนรวยกลายเป็นเจ๊ของจริงกลายเป็นซ้อเสียแล้วจ้ะพี่จ๋านะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยเด้อพี่น้องในการกดไลค์คลิปนะจ๊ะพี่จ๋านะไม่ใช่วันนี้เล่นได้พรุ่งนี้อีก10วัน Lucky ไม่แจกเจ๊สักวันนี้โกรธแล้วนะโอ้โฮพี่น้องโอเคจ้ะ เดี๋ยวขอตัวไปใช้เงินก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวทำการถอนก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปด้วยนะจ๊ะใครยังไม่กด Subscribe ช่องก็ฝากกด Subscribe ด้วยเด้อพี่น้องฝากช่องใหม่ของเจ๊ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะผู้ติดตามน้อยเหลือเกินช่องเจ๊นิด V2 จ้ะพี่จ๋าแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่จ๋าลาก่อนจ้า